สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับทุกท่านก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับวันนี้อย่างที่เห็นกันอยู่ตรงนี้เลยนะครับมันคือการรีวิวเจ้าตัว Moon Gundam จากค่าย JJ นะครับซึ่งผมก็ทำคลิป unbox ไปแล้วสักก่อนหน้านี้ไม่แน่ใจว่ากี่คลิปนะครับเพราะว่าไทม์ไลน์มันไม่แน่นอนนะครับในช่องผมเนี่ยคุณอย่าไปคาดหวังอะไรมากนะต้องยอมรับนะครับว่าตัว Moon Gundam เนี่ยเนื้อพลาสติกมันค่อนข้างเหนียวจริงๆนะครับอันเนี้ยคือพอประกอบแล้วระหว่างประกอบอยู่อ่ะ มันจะรู้สึกถึง feeling การจับของพลาสติกที่มันค่อนข้างใกล้เคียงนะครับค่อนข้างใกล้เคียงนะไม่ใช่เหมือนเลยนะครับมันไม่ได้เกรดเดียวกับ Bandai นะครับมันคนละเกรดกันแต่ว่ามันจะให้ feeling ที่ใกล้เคียงกับ Bandai ในระดับหนึ่งแล้วกันนะเพราะว่ารู้สึกถึงความเหนียวของเนื้อพลาสติกได้เลยเวลาที่คุณประกบหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเป็นพลาสติกที่คุณภาพไม่ดีนะครับถ้ามันบางหน่อยหรือว่ามันเหนียวน้อยหน่อยเนี่ยงอมันปุ๊บนิดนึงอ่ะมันจะหักเลยนะครับมันจะหักเลยแบบไอ้คลิปก่อนหน้านี้ถ้าใครได้ดู ไอตัวRising Freedom ที่เป็น Clear Color นะครับของค่ายดุยจัวเนี่ยคุณจะเห็นว่าไอ้พลาสติกชิ้นสีดำของตัว Action Base อ่ะมันหักคาเลยนะครับมันไม่มีความเหนียวเลยอันนั้นคือตัวอย่างของพลาสติกที่มันเป็นพลาสติกประเภทที่แข็งนะครับแต่ว่ามันไม่มีความเหนียวซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นพลาสติกที่รู้สึกว่าเนื้อพลาสติกมันเหนียวนะครับเวลาต่อคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเนื้อพลาสติกมันเหนียวจริงๆนะครับแล้วก็ไอ้ตัวพลาสติกเนี่ยคุณจะเห็น เนี่ยจากการสะท้อนแสงของมันนะคุณเห็นปะในชิ้นสีน้ำเงินเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะมีความด้านนะเห็นไหมนี่โฟกัสให้ดูนะครับคือไอ้ชิ้นสีน้ำเงินเนี่ยนะฮะมันจะค่อนข้างด้านมีความแบบกึ่งเงากึ่งด้านอยู่นิดนึงนี่นะเห็นไหมมันจะมีความกึ่งเงากึ่งด้านนิดนึงนะครับแต่ว่าไอ้เนื้อพลาสติกชิ้นสีแดงเนี่ยนะครับผมขออนุญาตโฟกัสไม่รู้ว่ามันโฟกัสได้ไหมนะเนี่ยผมอยากให้คุณดูชิ้นสีแดงตรงนี้นะครับนี่ชิ้นสีแดงบริเวณตรงเอวมันเนี่ยนะครับเห็นไหมคุณจะเห็นว่ามันเงามากคือความเงาของพลาสติกนะครับมันจะไม่เหมือนกันกับไอ้ตัวสีน้ำเงินนะเนี่ยไอ้ชิ้นสีน้ำเงินเนี่ยคือเนื้อพลาสติกมันจะออกไปกึ่งเงากึ่งด้านนะครับแต่ว่าไอ้ตัวสีแดงเนี่ย part สีแดงเนี่ยคือเงาหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นชิ้นไหนก็ตามนะครับมันจะเงาหมดเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งจุดแตกต่างเลยเนี่ยของตัว Moon Gundam ตัวนี้ระหว่างของค่าย JJ แล้วก็ค่าย Bandai เนี่ยนะครับคุณจะเห็นได้ชัดเจนเลยก็คือจากตัว backpack ด้านหลังนะครับที่เป็น clear part เนี่ยนะฮะเนี่ย clear part สีใสของมันเนี่ยนะครับคือไอ้ clear part ด้านหลังของ Bandai เนี่ยจริงๆแล้วอ่ะมันจะเป็นเนื้อสีขุ่นๆนะครับไม่ใช่สีใสอย่างนี้นะครับอันนี้มันใสแบบใสกริ้งเลยแต่จริงๆแล้ว Bandai มันจะไม่ใช่นะครับถามว่ามันเป็นข้อดีข้อเสียไหมอันนี้เป็นหนึ่งในข้อสังเกตแล้วกันนะคือด้วยความที่เนื้อพลาสติกมันเป็นสีแบบนี้นะครับเนี่ยมันเป็นสีใสอย่างเงี้ยมันจะมีความเปราะของเนื้อพลาสติกอยู่ด้วยนะครับพอมันมีความเปราะเนี่ยมันก็อย่างที่รู้นะครับมันเปราะมันก็จะไม่เหนียวนะครับเวลาต่อก็ให้ประกอบให้ระมัดระวังมันนิดนึงนะครับมันอาจจะมีแตกหักได้แต่ ด้านความสวยงามถ้าถามผมว่าผมชอบอันไหนมากกว่านะครับผมค่อนข้างที่จะชอบของ Bandai มากกว่านะเพราะว่าพอเป็น part ใสใสแบบใสเลยอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยขออนุญาตโฟกัสให้ดูเห็นไหมพอมันใสไปหมดเลยเนี่ยคุณจะสังเกตว่าคุณเห็นด้านในมันอ่ะมันเป็นจุดที่มันไม่ควรเห็นหรือเปล่าเนี่ยคุณเห็นไหมฮะคุณจะเห็นร่องเนี่ย เบ้าที่เอาไว้เสียบเป็นเดือยเสียบนะครับในคุณจะเห็นด้านในหมดเลยไอ้ตัว Moon Gundam ของบันไดนะครับพอมันเป็น part ใสแบบขุ่นอ่ะพอมันเป็น part ขุ่นนะครับมันจะมองไม่เห็นไอ้พวกนี้หรือเห็นน้อยมากนะครับแต่พอมันเป็น part ใส clear เลยแบบของค่าย JJ เนี่ยนะครับมันจะเห็นชัดเจนเลยด้านในนะครับก็ทำให้เราเห็นในจุดที่มันไม่ควรเห็นแล้วกันนะถัดมานะครับผมอยากให้ดูเรื่องความคมชัดของ detail นะครับตัวนี้ต้องบอกเลยว่า detail จัดจ้านแล้วก็ความคมชัดเนี่ยผมไม่อยากจะชมโมจีนมากนะแต่ตัวนี้ผมยอมรับเลยว่า detail แม่งทำชัดดีจริงๆนะครับชัดมากนะครับแต่ด้วยความชัดของมันอะ มันเส้นมันลึกแต่ว่าใช้คำว่าอะไรวะเส้นมันลึกแต่ว่าเส้นมันแคบบางทีอ่ะเส้นมันแคบซะจนเราไม่สามารถที่จะคือมันทำให้ผมไม่สามารถที่จะหยอด panel line แล้ววิ่งเลยอ่ะอย่างบางจุดผมต้องแก้ปัญหาโดยการแบบหยอดแล้วก็ 2-3 รอบหรือบางทีก็เอา ไอ้นี่ขีดเอาเลยอ่ะเนี่ยให้เห็นชัดเจนนะครับอย่างตรงด้านหลังเนี่ยผมอยากให้โฟกัสนี่คุณเห็นปะนี่เห็นไหมตรงชิ้นนี้นะครับเนี่ยชิ้นเนี้ยนะเนี่ยคุณเห็นไหมเส้นมันเล็กมากเล็กแบบเล็กมากๆเลยนะครับด้วยความที่เส้นมันเล็กขนาดเนี้ยพอเวลาที่เราเอา panel line หยอดแล้วอ่ะบางทีเส้นมันไม่วิ่งเว้ย เส้นมันไม่วิ่งเลยของผมต้องมานั่งแบบเหยาะ 2-3 รอบทั้งที่มันเป็นจุดที่ควรที่จะเหยาะแค่รอบเดียวแล้ว panel line วิ่งนะครับก็ detail มันสวย detail มันสวยนะครับ detail มันโอเคแต่ว่าบางร่องมันก็เล็กเกินแล้วก็อย่างที่เคยพูดไปว่าเหมือนมันเป็น detail แบบ V shape นะครับก็เหลี่ยมสันจะยังไม่ได้คมเท่ากับของบันไดนะครับเรื่องความแน่นของข้อต่อนะครับตัวนี้ไม่ต้องพูดถึงเลยคือผมพูดยอมรับอย่างหนึ่งเลยว่าตัวเนี้ยความแน่นของจุดขยับจุดต่ออะไรเนี่ยแม่งเหมือนบันไดเลย อันนี้ยอมนะครับ <laughs> มันเหมือนบันไดจริงๆคือต่อมาเนี่ยต่ออย่างเงี้ยคือมันไม่มีจุดไหนที่มันแบบจะหลุดลุ่ยหรือว่าแบบเนี่ยโยกมามันยังไม่สั่นมือไม่ตกแขนไม่หย่อนเลยทั้งที่มันเป็น action pose ที่เนี่ยท่าที่ผมเคยบอกว่าท่านี้มันเป็นท่า action pose ที่ค่อนข้างปราบเซียนมากนะครับแขนเนี่ยมันจะรับน้ำหนักได้ไม่ได้รับน้ำหนักปืนได้ไม่ได้เนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้เลยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยผมเคาะแขนมาดูนะเนี่ยลองกดดูเห็นไหมผมกดอันนี้ผมเอา beam saber เนี่ยนะกดตรงปลายปืนนะครับจุดที่มีโมเมนต์มากที่สุดกดเนี่ยเห็นไหมมันไปทั้งตัวเลยคุณเห็นปะแขนมันไม่ตกนะเว้ยแต่ว่ามันเอ็นทั้งตัวเลยเห็นไหม gundam มันสั่นเลยคือแบบข้อต่อแม่งทำดีจริงต้องยอมรับว่าด้วยพลาสติกที่คุณภาพด้อยกว่าแต่ว่าทำจุดขยับได้ใกล้เคียงเนี่ยอันนี้ก็เป็นหนึ่งในข้อพิจารณาแล้วกันนะ <laughs> มันก็ดีนะครับจุดมันก็ดีส่วนการประกอบนะครับจุดขยับอะไรต่างๆเวลาประกอบเนี่ยพวก snap fit part อะไรไม่มีปัญหานะครับต่อง่ายต่อลื่นต่อไม่มีปัญหาเลยตัวนี้คือสามารถประกบติดคือง่ายไปหมดนะครับอีกจุดหนึ่งที่อยากให้ระวังก็คือตรงเข่าแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของ backpack นะครับ backpack เนี่ยเวลาประกอบนะครับคือด้วยความที่มันเป็นพลาสติกแบบใสแบบที่ผมบอกเนี่ยนะฮะพอมันเป็นพลาสติกใสแบบใสเลยเนี่ยมันจะมีความเปราะนะครับแล้วก็ไอตัว backpack ตัวนี้เวลาที่คุณเอามันมาต่อกันอะนี่โฟกัสได้ไหมตรงนี้อ่ะนี่นะครับคุณลองดูนะครับว่าด้วยความที่ว่ามันจะต้องเป็น part ใสแล้วก็เอามาต่อกันเสียบเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับข้อเสียเลยก็คือว่ามันมีโอกาสแตกหักได้ง่ายนะครับเวลาประกบเนี่ยผมอยากให้ระวังตรงช่วงปีกนิดนึงเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าไอ้ part ที่เอามาต่อเอาปีกมันมาต่อกันหลายๆอันเนี่ยมันก็เป็น part ใสเหมือนกันกับไอ้ตัว ไอตัว clear part ตัวนี้ด้วยนะครับแล้วมันเป็นพลาสติกที่มีความเปราะนะครับเพราะงั้นมันเลยต้องระวังเป็นพิเศษนิดนึงนะครับไม่ได้เหมือนของบันไดแท้ของบันไดแท้มันจะไม่มีปัญหาตรงนี้นะครับเพราะว่ามันนั่นแหละมันเป็นพลาสติกที่มีความเหนียวนะครับมันไม่ได้ใสแบบกริปแบบไอตัวนี้นะครับไม่ได้เหมือนของ JJ นะครับจุดขยับอื่นๆนะครับจุดขยับต่างๆนี่เหมือนได้บันไดเลยนะครับคือก๊อปกันมาก็คือก๊อปนะครับมันอันนี้ต้องยกเครดิตให้บันไดนะครับว่าเขาทำจุดขยับตัวนี้ออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ค่อนข้างสมบูรณ์สมชื่อว่าเป็น King of High Grade จริงๆนะครับแต่ถ้าถามผมว่ามันเป็น King ขนาดนั้นไหม ด้วยราคาที่มันจะไปแตะ real grade อยู่แล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่ามันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นแหละมันก็ควรจะเป็น King of High Grade นั่นแหละด้วยความที่ว่ามันก็มีเป็นโมเดลกึ่งโครงในด้วยอะไรด้วยพวกนี้นะครับก็ คือถ้ามันราคาสัก700 800เนี่ยนะครับแล้วบอกว่ามันเป็น King of High Grade แล้วได้งานอย่างนี้นะแล้วราคา700 800ผมก็จะยอมรับว่ามันเป็น King of High Grade จริงๆนะครับแต่ด้วยราคาของมันที่จะไปแตะกับพวก real grade อยู่แล้วอ่ะผมรู้สึกว่าก็สมราคามันแหละมันก็ควรจะเป็นอย่างเงี้ยถ้าหากว่าคุณทำโมเดลราคาพันกว่าบาทแล้วคุณให้คุณภาพเหมือนกันกับพวก high grade ธรรมดามันก็อาจจะรู้สึกโดนด่านิดนึงเนาะอันนี้ แค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับความคิดเห็นส่วนตัวเนาะไม่ต้องดราม่าสีของพลาสติกนี่ผม จากที่ดูนะครับก็รู้สึกว่ามันยัง บางจุดมันยังซีดๆบางจุดมันยังแปลกๆอยู่แล้วอย่างไอ้สีแดงเนี่ยเหมือนมันเป็นแผงเดียวกันนะแต่ว่าบางจุดอะเห็นไหมมันเงาวับเลยไอ้จุดที่เป็นท่อนี่เงาวับเลยแต่ว่าไอ้พลาสติกด้านในข้างในที่เป็นชุดชิ้นเอวมันเนี่ยนะครับมันไม่ได้เงาขนาดนั้นเว้ยมันก็เงาแต่ว่ามันไม่ได้เงาเท่ากับไอ้ชิ้นท่ออย่างนี้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับคือ <laughs> มึงทำไมมันเป็นอย่างนี้วะทั้งที่มันฉีดมาพร้อมกันเนาะหรือมันเป็นเพราะองศาการรับแสงอะไรด้วยนะครับอันนี้ก็อีกเรื่องนึงนะเพราะว่าอาจจะเป็นอันนี้มันเป็น tube type นะมันเป็นลักษณะของท่อมันก็เลยเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะตัวนี้เป็นหนึ่งในตัวที่ไม่มีสติกเกอร์เลยนะครับแต่ว่าไม่มีสติกเกอร์เลยแต่สวยนะครับยอมรับเลยว่าสวยนะครับไม่ต้องติดสติกเกอร์ก็สวยนะครับแต่ว่าแอบหงุดหงิดตรงส่วนของตามันนิดนึงพอไม่มีสติกเกอร์แล้วมันรู้สึกแปลกๆนะครับหรือว่า Moon Gundam จริงๆแล้วผมมันเป็นอย่างนี้วะมันไม่ตามันก็ไม่มีสีเหรออันนี้ผมไม่รู้นะผมไม่เคยดูแอนิเมชันนะครับผมก็ไม่ทราบใครมีข้อมูลก็คอมเมนต์หน่อยแต่รู้สึกเหมือนไปหาข้อมูลมาบันไดก็ไม่แถมนะสติกเกอร์ก็เลยงงว่าเอ๊ะหรือว่าจริงๆแล้วตาของ Moon Gundam มันเป็นสีเดียวแบบนี้หรือเปล่าไม่ get นี่ก็ใครมีข้อมูลคอมเมนต์หน่อยนะครับราคาตัวนี้นะครับถ้าเทียบกับของแท้แล้ว มันอยู่ประมาณ300บวกลบ <laughs> ของแท้ราคาประมาณ 1,000 อันเนี้ย ไม่พูดแล้วกันเนาะไปตัดสินใจกันเอาเองนะครับขออนุญาตข้ามช็อตนี้ไปเลยนะครับเรื่องราคานี่ดุลพินิจส่วนบุคคลจริงๆนะครับคุณชอบก็ชอบใครรู้สึกว่าอยากเล่นของแท้ก็ไปซื้อของแท้แต่ตัวนี้ผมบอกเลยว่าพอได้จับของ JJ แล้วอ่ะมันทำให้ผมถึงขั้นแบบไปซื้อของแท้มาในทันทีเลยจากที่ปกติผมเป็นคนที่แบบรอโมเดลได้แบบไม่ได้รีบซื้อราคาแพงก็ช่างมันกูรอได้อย่างเงี้ยนะครับผม ปกติผมเป็นคนรอได้นะครับไม่ได้รีบแต่พอได้มาต่อของ JJ แล้วอ่ะยอมรับเลยว่าไอ้ JJ ตัวนี้มันทำให้ผมมีความอยากได้ Moon Gundam มากๆนะครับ แล้วก็ถึงขั้นไปตามหาแล้วไปได้มากล่องหนึ่งที่เซียจากร้าน ที่ผมไปมานะครับ ก็ราคามันก็ไม่ได้แรงมากด้วยราคาก็อาจจะหนีจากตอนเปิดตัวไปสักนิดนึงนะครับ แต่รับได้นะครับ100 200เพราะว่ามันสวยจริงมันสวยยอมรับนะครับ ส่วนอายุการใช้งานความคุ้มค่านี่ผมถือว่า <laughs> มันไม่มี PC part นะครับ มันไม่มีชิ้นส่วนที่เป็น PC เพราะฉะนั้นผมคิดว่าอายุการใช้งานของมันเนี่ย คงนานกว่าพวกโมเดลยุคเก่าอะยิ่งเป็นโมเดลของจีนยุคเก่านี่ ผมว่าถ้ามันตากแดดตากลมหน่อย คงไม่เกิน 2 ปีมันก็คงกรอบหมดแล้วแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยพอไม่มี PC เลยเนี่ย เราก็ยังไม่รู้ว่าเขาใช้คุณภาพพลาสติกเกรดไหนมาออกมาทำงานให้เราแบบนี้ได้นะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปเนาะ แต่ความคุ้มค่าโดยรวมแล้วเนี่ยผมถือว่าเป็นหนึ่งในตัวที่คุ้มค่านะ แต่ผมจะไม่บอกให้คุณไปซื้อแล้วกันนะ คุณไปตัดสินใจกันเอาเอง แต่ถ้าถามผมหลังจากที่ผมได้ต่อมันมาแล้วอ่ะ ผมอยากให้คุณไปลองซื้อของแท้ดีกว่าว่ะคือมันดีจริงๆอ่ะมันดีจนผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยคุณไปลองจับของแท้ดีกว่าไหม การออกแบบโดยรวมการหลบจุดขยับการใส่จอยข้อต่อการวางมันดีตั้งแต่การวางเกจในแผงมันเลยอ่ะคือแบบมัน คือคุณสังเกตคุณแทบจะไม่เห็นรอยเกจในตัวนี้เลยเห็นไหมเนี่ยมันหลบเกจมาให้ตั้งแต่ในแผงเลยคือแม่งดีมากมันดีระดับนั้นอ่ะคือนั่นแหละคือถ้าคุณได้ซื้อมาแล้วได้ต่อถ้าคุณยังไม่เคยซื้อตัว Moon Gundam ของแท้นะครับแล้วคุณมาซื้อตัวของปลอมเนี่ยไอ้ก๊อปตัวเนี้ยของ JJ เนี่ยไปก่อนผมบอกเลยว่าคุณจะอยากได้ Moon Gundam ของแท้ขึ้นมามากๆเลยอย่างผมเนี่ยพอต่อตัวนี้เสร็จนะเว้ยผมถึงขั้นแบบไปซื้อมาทันทีเลยอ่ะ คือผมรู้สึกแบบไอ้เหี้ยทำไมมันออกแบบมาดีจังวะแม่งสมชื่อคำว่า King of High Grade จริงๆอ่ะคือมัน นะ <laughs> คือทั้งจุดขยับจุดหลบจุดอะไรต่างๆนะครับวิธีการที่เขาใช้ในการหลบตัวแบบ รอยเกตต่างๆคืออันนี้คือผมต่อด้วยครีมราคา100กว่าบาทด้วยอ่ะผมไม่ได้ใช้ครีมแบบ God Hand หรือว่าอะไรอ่ะผมใช้ครีมแบบของโง่ๆเลยอ่ะ100กว่าบาทอ่ะที่ผมสั่งจาก Shopee อ่ะ มันยังต่อได้อย่างเงี้ยคือมันดีมากอ่ะมันดีขนาดนั้นนะครับ <laughs> ผมแนะนำนะกันแนะนำให้ไปซื้อของแท้นะครับถ้าใครยังไม่ได้มีสักตัวเลยนะครับไปซื้อของแท้นะครับแต่ถ้าใครอยากมีของแท้และอยากได้อีกตัวหนึ่งที่แบบหน้าตาอาจจะคล้ายๆกันแต่ว่าอยากได้ปีก part ใสเป็นลักษณะใส clear part เลยอย่างนี้ก็ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็นทางเลือกได้แล้วกันนะครับก็ไปตัดสินใจกันเอานะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ just enjoy your model นะครับ